เวลาดูเขาดูยังไงคะว่าตัวเมียหรือตัวผู้
ดูที่โทนสีนะฮะตัวเมียจะเป็นลักษณะสีเขียวแซมขาวแล้วก็ตรงนี้เขาเรียกจับปิ้ง
ค่ะ
จับปิ้งจะใหญ่
อืม อันนี้คือตัวเมีย
อันนี้ตัวผู้สังเกตสีจะเป็นฟ้าแซมขาวลักษณะกระดองก็จะยาวฝ่าสีจะสวยฝ่าเด่นฝ่า
ค่ะนี่ให้เห็นความแตกต่างระหว่างตัวผู้กับตัวเมียนะคะสีก็จะไม่เหมือนกันนะคะตรงกลางเขาก็จะไม่เหมือนกัน เวลาเราจะจับปูเราต้องจับท่านี้ใช่ไหมคะ
ครับอันนี้คือปลอดภัยเพราะว่ามัดยังหนืดไปแล้วครับผมถ้าไปจับข้างหน้าปั๊บเรียบร้อย
มัดไว้แล้ว
<laughs> ได้เลือดแน่เลยครับผม
สองบ่อนี้เป็นบ่ออะไรคะ
เป็นบ่อที่เราเอาไว้พักปูม้าที่เราจับมาได้จากเรือประมงเราจะมาคัดแยกแล้วเอาพักไว้ในบ่อแล้วก็ส่วนหนึ่งเราจะเอาน้ำจากในบ่อเนี้ยที่เรากรองไว้ที่สะอาดจะมาทำ อนุบาลไข่ปูในโครงการธนาคารปูม้า
ธนาคารปูหมายถึงว่าเหมือนฝากเงินเข้าออกอะไรอย่างเงี้ยป่ะคล้ายๆ
คล้ายๆแบบนั้นแต่เราไม่ได้ฝากเงิน เราฝากลูกปู ก็คือเอาไข่ปูนี่แหละลักษณะไข่นอกกระดองก็คือเขาจะมีไข่ออกมาที่จับปิ้งมา
อ๋อ ก็คือจะเห็นแบบไม่ต้องแงะอะไรเข้าไปคือมองเห็นเลย
เป็นสีเหลือง ครับเราจะดันออกมาเลยเป็นสีเหลืองสีดำสีเทาอะไรประมาณนี้นะครับแม่ปูในระยะขนาดนี้ให้ผลผลิตลูกปูตั้งแต่
ค่ะ
300,000 ถึง 3 ล้านฟองต่อหนึ่งแม่เพราะนั้นถ้าเราเอาเขาไปต้มไปทำเขาตาย
โอ้ ค่ะ ก็หายไป
เราจะเสียทั้งแม่เสียทั้งลูก
เสียทั้งลูก
วิธีง่ายๆคือใช้แปรงขัดเล็บ
อ๋อแปรงเล็กๆเนี่ยนะคะขัดออก
ขัดเท้าธรรมดาเล็กๆครับแล้วขัดไข่ออก
แต่ขัดออกแบบนี้เนี่ยไข่เขาจะไม่เสียหายใช่ไหมคะ
ยังสมบูรณ์ยังปกติอยู่ครับผม ที่ชาวบ้านเขี่ยไว้เนี่ยครับอยู่ในถังเนี่ยฮะ
ค่ะ
อย่างของวันนี้มันจะเห็นสีเหลืองๆเนี่ยครับ
คือเขี่ยเสร็จก็เอามาใส่ในถังเลยค่ะ
ครับแต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเราแยกเป็นสีดำ สีดำก็จะอยู่ในนี้คืนถึง2คืนเนี่ยครับพร้อมจะฟักออกเป็นตัว
พร้อมที่จะ อ๋อ
ในระยะซูเอียแล้ว
เขาก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆให้เรารู้อย่างเงี้ย
จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ จากสีเหลืองก็จะกลายเป็นดำ
โอ้อันนี้คือพร้อมที่จะ
อันนี้ลูกปู หลายแสน อันนี้พร้อมที่ก็คือเขาเป็นตัวเขาวิ่งแล้วครับ
ออกมาเป็นตัวละ ฮะ
เหมือนคล้ายๆลูกยุง
โอ้ตัวเท่านี้วิ่งได้แล้วเหรอคะ
ครับวิ่งลองดูนะเราจะวิ่งจะวน
อาๆเริ่มเห็นแล้วค่ะ
จะเห็นยุกจิกยุกจิกอยู่ครับ
อ๋อ
ก็จะคล้ายๆลักษณะคล้ายลูกยุงก่อน
อุ๊ยว่าตัวเล็กกว่าลูกยุงอีกนะคะเนี่ย
เขาเรียกในระยะภาษาวิชาการเรียกว่าซูเอีย
ซูเอี้ย
ซูเอีย ประมาณ 3-4 ทุ่มเราจะปล่อย
ค่ะ
ลงอ่าวคุ้งกระเบน
เราต้องปล่อยกลางคืนด้วยเหรอ
ครับเพราะว่าถ้าปล่อยกลางวันเนี่ยลูกปลาจากเราจะปล่อยปูกลายเป็นให้อาหารปลา
<laughs> โอเคเรียบร้อย
ครับ
หายไปหมดทีนี้เราต้องเอามาอนุบาลกี่วันคะกว่าที่เราจะปล่อยได้
ก็ถ้าเป็น ในระยะสีเหลืองเนี่ยก็ประมาณ 5-7 วันแต่ถ้าเป็นในระยะสีดำที่เราแยกออกมาเนี่ย
ค่ะ สีนี้แล้ว ค่ะ
ก็จะภายใน 1-2 คืน
อ๋อก็ปล่อยได้เลย
ปล่อยได้เลยจะได้เร็วจะเร็วกว่า
จริงๆเขาใช้เวลาไม่เยอะเนาะ
ครับไม่เยอะครับ